เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MAYA HOTNEWS
พูดถึงเรื่องราวของลุงกับลิง เออใช่ลิงกับลุง เออก็ถูกแล้วนะคะ เรื่องราวของคุณเต๋อฉันทวิชช์นะคะที่ส่งจูบให้สาวใหม่ดาวิกา แต่ก่อนอื่นจะพูดเรื่องนี้เนี่ยขอแสดงความยินดีกับคุณใหม่ดาวิกาด้วยนะคะ ที่ตอนนี้เนี่ยเป็นมหาบัณฑิตแล้วนะนะคะได้ปริญญาใบที่สองแล้วแสดงความยินดีเก่งมากเลย
อืม อ่า
ต้องปรบมือให้นะคะ
จบจากมรังสิตเนาะ
ใช่ค่ะนะคะนิเทศศาสตร์ด้วยนะคะยินดีมากๆเลยนะคะ
ครับ อืม
อ่ะมาที่เรื่องราวความหวานมุ้งมิ้งกันบ้างนะคะสำหรับลุงเต๋อนี่ไงเขาก็เรียกได้ว่าสร้างโมเมนต์นะคะให้กับแฟนๆนั้นได้มาฟินอีกแล้วนะจ๊ะแม้ว่านานๆทีเนี่ยจะมีรูปคู่ออกมานะคะแต่ว่าฟินกันตลอดแล้วสำหรับนางเอกสุดฮอตใหม่ดาวิกาโฮเน่นะคะกับพระเอกข้างกายอย่างเต๋อฉันทวิชช์ค่ะทุกครั้งที่สาวใหม่โพสต์รูปสวยๆผ่านอินสตาแกรมนะต้องบอกว่าตัวหนุ่มเต๋อก็จะไม่พลาดเข้าไปแสดงความคิดเห็นหรือว่าแสดงความเป็นเจ้าเขาเจ้าของว่าโอ้ยรักมากอยู่ตลอดเวลานะการันตีจากโพสต์ล่าสุดนะคะที่สาวใหม่นั้นเนี่ยลงรูปแบบนี้นี่ทำตัดจู่แบบนี้นะคะเสื้อสีชมพูอะไรอย่างงี้ไงใหม่ก็จะชอบลงอะไรแบบนี้แบบบ่อยๆทุกวันนะพร้อมแคปชั่นบอกว่ารักใครให้จุ๊บจุ๊บทำอีโมจิรูปจุ๊บจุ๊บไงเออ
อืม เออน่ารัก อืม เออ
แล้วหนุ่มเต๋อค่ะด้วยความที่แหมขอแสดงความเป็นเจ้าของสักนิดหนึ่งหรือหรือว่าจะแสดงความรักสักนิดหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์เลยจ้ะอีโมจิรูปจุ๊บจุ๊บเนี่ยถึงสามจุ๊บด้วยกัน
อืม อ่า
นะจ๊ะใครที่ไปเลื่อนดูนะจุ๊บจุ๊บจุ๊บสามครั้งเลยทำเอาชาวเน็ตก็มา เรียกได้ว่ามาแซวไงแล้วก็มาชื่นใจกันเลยนะคะเออมาแซวว่าลุงเนี่ยให้หลายจุ๊บเลยนะแหม
อืม
ลุงเนี่ยให้ตั้งสามจุ๊บเลยนะแต่คนนี้เนี่ยก็เทให้ทั้งตัวแล้วก็หัวใจเพราะว่าแฟนคลับเขาก็จะเที่ยวไปแซวอะไรอย่างเงี้ยน่ารักลุงลิงนะน่ารักส่งจุ๊บส่งจูบ
ใช่ ครับ นะ คู่นี้น่ารักขึ้นเรื่อยๆโลกเป็นสีชมพูเช่นเดียวกัน
ใช่ค่ะ ตลอดเลย
เหมือนน้องฝน
อุ้ยจริงๆสีชมพูค่ะตอนนี้มีหลายสีมากเลยเดี๋ยวจะไปสีธัญญาเลยอีกแป๊บนึง
น้องฝนก็โลกสีชมพู <laughs>
นะคะหลายสีซะเหลือเกินนะคะช่วงนี้นะคะเออยังไงเราต่อไป
อ่ะ โอเค
เหตุเกิดเป็นข่าว ดูมายาฮอตนิวส์